ว่าตอนนี้นะคะเราอย่าลืมส่งมาเหลืออีกแค่สี่นาทีแล้ว
สี่นาที
ซิงเกิลใหม่ Club Friday ของน้องกันชื่อว่าอะไรจะใช่ฉันรักเธอไม่พอหรือเธอขอมากไปหรือเปล่านะคะก็ลองส่ง
ใช่ เออ
เอสเอ็ม เอส มาได้ที่เบอร์
สี่ห้าหกศูนย์สามสามครั้งละสามบาทค่ะ
ไทยแล้วล่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้เราไปดูน้องกันจากงาน เวอร์จินดีกว่านะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
จ้ะ ค่ะ
คือที่หยิบมาให้ดูเพราะอะไรรู้ไหมคะ งานวันนี้แหละค่ะที่พี่ใส่ชุดนี้แล้วก็คือมีแฟนคลับค่ะ
อืม
ถ่ายคลิปพี่กับน้องกันนั่งคุยกันอยู่
หรอ
อ๋อนะคะก็มันมีช่วงที่แบบ
เออ
จังหวะรอขึ้นเวทีจังหวะพี่รอสัมภาษณ์ก็แบบนั่งคุยกับกันสักพักหนึ่งซึ่งเป็นคลิปที่หลายคนบอกว่าได้ดูแล้วแต่พี่ยังไม่ได้ดูเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
พี่ก็เลยแบบว่าเอ๊ะพี่ทำอะไรไปบ้างงี้แต่บอกนะคะว่าตอนที่คุยกับน้องกันที่คุยเรื่องงานกันเฉยๆเพราะว่าน้องกันบอกว่างานนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้พี่ก็บอกว่าจริงๆก็ต้องดูแลตัวเองนะ
อืม ค่ะ อืม
ให้แบบหน้าตาเป๊ะหล่อเหมือนเดิม
ถูกต้องเหมือนแบบเนี้ย อย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่แต่เขาก็หล่อขึ้นนะ
ใช่เลยเกิดเลยหล่อขึ้นเป๊ะขึ้นทุกวัน
จริง ดีใจนะคะน้องกันบอกทำไมถึงชอบผมอะครับเพราะว่าอ๋อชอบเสียงน้องกันชอบตั้งแต่แบบว่าคือชอบมีพัฒนาการไงจากแบบว่าลิเกลิเกตอนแรกไม่ชอบกันเลยนะคะเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยอะไม่ชอบเลยอะไรก็รู้ดำก็ดำไม่
อืม เออ เออ
คือเอาพูดตามตรงสเปคไม่ได้ชอบคนดำนะคะชอบแบบตี๋ๆเพราะตัวเองคนดำอยู่แล้วนะคะ
อ่ะ อืม
แต่ว่านะชอบที่ผลงานมากกว่าไงอืมก็เลย
ค่ะเสียงเขาดีจริง
ติดตามผลงานมาตลอดแล้วก็ดีใจที่น้องมีงานตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูหลังจากเวอร์จินนี่แหละค่ะเวอร์ชันนี้เสร็จปุ๊บเราจะ
ค่ะ นะ ค่ะ
phone in ละ
ถูกต้อง
ว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับเสื้อจากน้องกันพร้อมลายเซ็นด้วยเดี๋ยววันนี้ไปกองไปขอลายเซ็นมาให้นะคะตอนนี้ไปดูน้องกันจากเวอร์จินฮีทกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไปชมเลยค่ะ อ่ะ
ค่ะหล่อเชียนะคะก็ติดตามผลงานของน้องกันด้วยนะคะส่วนย้ำอีกทีใครไม่รักช่างมันพี่รักคนเดียวก็พอนี่เลิศนะ
จริงค่ะ เออนะ
อ่ะแล้วคนผู้โชคดีอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ขออภัยหนูชื่ออะไรเอ่ยพี่ให้รอนานนิดนึง
หวานเย็นค่ะ
หนูเดี๋ยวนะหนูพูดเสียงดังนิดนึงพี่ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
หวานเย็นค่ะ
หวานเย็น
น้องหวานเย็นโทรจากจังหวัดอะไรคะ
โคราชค่ะ
อ้าวคนอีสานบอกค่ะสงสัยพูดอีสานไม่ค่อยได้มาคนโคราช ภาษากลางดีกว่าอ่าน้องหวานเย็นนะคะอ่าตอบคำถามพี่ก่อนนะคะซิงเกิลใหม่ของน้องกันนภัทรกันเดอะสตาร์เนี่ยค่ะใน Club Friday ชื่อว่าอะไรคะ
ค่ะ
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอไม่พอหรือเธอขอมากไปค่ะ
โอ้เก่งมากถูกต้องค่ะส่งมาเยอะไหมคะเนี่ย
เออ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดข้อความค่ะ
ขอบคุณนะคะอุตส่าห์ส่งมาจริงๆพี่ก็ไม่ได้อะไรจาก
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส หรอกแค่แบบอยากเช็คเรตติ้งให้น้องกันเนาะอ่ะทำไมชอบกันนภัทรคะ ทำไมชอบ
พี่กันน่ารักดีค่ะ
อ๋อเขาเสียงดีเนาะ
ร้องเพลงเพราะด้วยค่ะ
เขาหล่อขึ้นเนาะ
ค่ะ
เออ
น้องหวานเย็นเรียนชั้นอะไรเอ่ยคะเนี่ย
กำลังจะขึ้นปีสองค่ะ
ปีสอง
อ๋ออยู่เรียนที่ไหนคะโคราช
ค่ะ
อ๋อค่ะฝากอะไรถึงพี่กันไหมคะเดี๋ยวพี่ไปเจอพี่กันเดี๋ยวขอลายเซ็นมาให้น้องหวานเย็น
ค่ะ
ไซส์
ฝากบอกพี่กันว่าจะเป็นกำลังใจให้พี่กันตลอดไปนะคะ
อ่า
เนาะค่ะก็ติดตามดูรายการพี่ด้วยละกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อหนูฝากเบอร์ติดต่อกลับหลังไมค์หน่อยค่ะเดี๋ยวพี่ไปขอลายเซ็นให้นะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องหวานเย็นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออภัยด้วยให้รอนานนิดนึง
อ่านานจริง <laughs> กว่าจะ
<laughs> รอสามนาทีรู้หมดเลยหลังไมค์คุยว่าอะไรบ้างนะคะ
เออ